โอ้
สอง
สองหมื่น
สองหมื่นเปอร์เซ็นต์
สองหมื่นเลย
โอ้ มั่นใจสองหมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับเอา
เปอร์เซ็นต์
เก้า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ อาจารย์ป้อมนะครับ เดินทางมา ขอโชคที่แม่ตะเคียนกลางน้ำนะครับเนาะ หรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนมนทา นะครับงวดที่แล้วคนถือกันเบิดบ้านนะครับ ถูกกันทั้งหมู่บ้านเลย ขึ้นมาใหม่นะครับ ตะเคียน นะครับอาจารย์ป้อมกำลังสัมผัสอยู่นะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวรอกันเด้อทุกคน นะครับนู่นนะครับตะเคียน นะครับเจ้าแม่ตะเคียน มนทานะครับ ทุกคน เดี๋ยวอาจารย์ป้อมก็ จะทำพิธีนะครับ
โอ้อาจารย์ข้างความสวดล่มมากบักคักเลยบัดเดี๋ยวนี้
ยังไงอาจารย์ป้อม เอากระดาษเอากระดาษให้อาจารย์
เอากระดาษให้อาจารย์
กระดาษกระดาษ กระดาษปากกา
กระดาษกับปากกา นี่ สีเอามาไหม
อ๋อ ปากคำ สาธุ มาแล้วบ่อาจารย์ เป็นใส่ตัวใดน้อนี่น้อ ขอแม่นๆเด้อ
มาดีมาดี
หืม เป็นจะได้หนาวบ่
เป็นยังไง เป็นว่าจังไง
หนาวเป็นจังได เออโอ้เพิ่นมาแล้วมาแล้ว
เขียนให้
จะได้อาจารย์
วางไว้เลย
ขอจากสามตัวสองตัวเด้อ
ไปวางไว้เลย
เออขอ
เดี๋ยวกำลังคุยกันอยู่
โอ้คนคุยกันอยู่
กำลังคุยกันอยู่สัมผัสกันอยู่ ถามกันอยู่
ตัวไหนตัวไหนโอ้กำลังคุยบอกกำลังซื้อ
ถามกันอยู่
กำลังซื้ออยู่ ขอสามตัวสองตัวแน่แม่เอ้ย
ตัวท้ายลูกแน่
โปรดขายลูกแน่แม่ตะเคียนตัวใดน้อนี่น้อ
แปลกมีเสียงกิ๊กกิ๊กพอพี่น้องรถติดบ่รถติดลงไปบ่ได้
ได้บ่อาจารย์ซื้อได้หรอบ่น้อ
ตัวใดเนาะอาจารย์
อาจารย์กำลังซื้อ
ถามให้ชัดๆเด้ออาจารย์เด้อถามให้ชัดๆถามให้ชัดๆอืมเอา
เป็นจังได
เอา
เออเอิ้นขึ้นมาเออ
ฉันหนาว
หนาว
โอ้ฉันหนาว
หนาวแห้ง
โอ้ฉันอยู่กลางน้ำฉันอยู่กลางน้ำ
อยู่กลางน้ำ
ฉันอยู่กลางน้ำ
เพิ่นอยู่กลางน้ำ
โอ้ฉันหนาวโอ้ฉันหนาว
แห้ง อยากโอ้ยหนาว
โอ้ฉันหนาวโอ้ฉันหนาวแห้งโอ้ฉันหนาวแห้ง
สักงอกๆเลย
โอ้อยู่กลางน้ำท่านเอาคันขึ้นมาอีกท่านเอาขึ้นมาอีกฉันหนาวโอ้ฉันหนาว
โอ้
ใส่น้องเพลง
ไปล่ะไปใส่ล่ะบัดนี้
ไปแล้วไปน้อย
ลุกไปใส่ละบัด
ไปใส่ล่ะ
อืม
มันมาชุดนี้
อืม
มักแห้งบ่สุดนี่
สีเขียว
อืม
สุดสีใด
เพิ่นอยากได้ชุด
อ๋ออยากได้ชุด
อืม
แห้งหนาว
อยากได้ชุดอยากได้ชุด
เป็นจังไดเออ อืม
เอา
อยู่ตรงนี้
อืม
อยู่อยากได้ชุดแบบนี้อีก
อืม
อืมอยากได้ชุด
อืมฉันก็ได้ชุด
อยากได้ชุดอีก
ก็ได้ชุดไทยหนาว
ชุดนั้นมาใหม่
อยากได้ชุดใหม่
หนาว
เออ
บอกเลขให้ถูกถูก
เออบอกเลข
เอาสีใดสี
เออ
เขียนให้แน่
ใด
อ่าขอสามตัวเลย ขอเขียนให้หน่อยสามตัว
แม่ตะเคียน
เอาห้อง
อ๋อ
นะคะอยู่ในน้ำนะคะ
ไห้ละบัดเทื่อนี่
เออฉันหนาว
แล้วก็ หนาวนะคะ เอฟ ซี
ห้องไห้ล่ะ อ่า
อืม เอาอยากได้ผ้าไหมชุดไหมก็บอกในตัว
อยากได้ชุดก็ต้องบอกตัว
บอก
บอกสามตัวตัว
เอออยากได้เสื้อผ้าไหมก็บอกมาเนาะได้อยาก
อืม
ให้ตัวได้บอกมา
ตัวใด บอกมาเจ้าแม่บอกมา
อ๋อ
เขียนให้เลยตรงๆเลยสามตัวเลยเด้อ
เออ เอาเขียนเลยนี่นี่นี่
เขียนว่าเออ
มา
อืม
เอาอยากได้ชุดก็ต้องสามตัว
เอา เอาเอาเขียนแล้วพี่น้อง
เอาเขียนแล้วเขียนแล้วพี่น้อง
อืม
อืมเขียนแล้วครับพี่น้อง
เอาสามตัว
เขียนให้สามตัวเลยเด้อ
เขียนบอกว่าละปากกา
อืม
ขอสามโต้ขอสามโต้
อืม ขอเด้อยาย
พระทำวัด
อืม
ลมมาเย็น ด้วยเด้
อู้คือหนาวแต่พี่น้องคนลุกเลยไหม
ล่มกับไม้แห้งพระกระสวดประเทศนี้
เอฟ ซี
ตัวใดนอ
เจ้าแม่ยัง
อืม
อาจารย์ป้อมตัวใดเออ
ขอเจ้าแม่
มาแล้วมาแล้ว
เขียนแล้วเอ้า
เจ้าแม่มุนทา
อื
อืมเรียกยังล่ะ
ออย่างเก้า
เก้า
เก้าเจ็ด
เจ็ด สี่
สี่
เจ็ดสี่
อืม สามตัวพี่น้อง
เก้าเจ็ดสี่พี่น้องพิมพ์นะครับ
เก้าเจ็ดสี่
เก้าเจ็ดสี่นะครับ
เหลือสองตัวเด้อ
ปากกาว่าค่อยชัดนะพี่น้องแต่ว่าก็เห็นอยู่นะคะสำหรับตัวเลขเก้าเจ็ดสี่นะคะเอฟ
อืม สีบ่ค่อยชัด
ซี
เก้าเจ็ดสี่อ่ะแล้วก็อีกอย่างอีกเนาะ เก้า หก
หก
อืม
เก้าหกแล้วก็
ห้า หก
อืม
ห้าหก
เก้าหก
เก้าหก
เก้าหกห้าหกนะครับ
ห้าหกค่ะเอฟซี
เก้าเจ็ดสี่สามตัวสองตัวมีเก้าหกกับห้าหกเด้อพี่น้อง
สองตัว นะครับ อาจารย์ ป้อมสื่อวิญญาณ
อ๋อ
อย่าลืม
นะ
บ่ชัดเลย
ไปกลับ
ครับเจ้าแม่ตะเคียนทองกลางน้ำ
เอาช่วยกันพิมพ์หน่อยครับเก้าเจ็ดสี่
เจ้าแม่มนทา
เก้าหก
บนล่าง
นะครับ
แล้วก็ห้าหกครับช่วยกันพิมพ์หน่อยครับ
นะคะสำหรับ ตัวเลขของ เจ้าแม่ตะเคียนอะไรนะจันทราบอก
อืม
มนทา
มนทา
มุนทา
เก้าเจ็ดสี่
เก้าเจ็ดสี่
เก้าหกกับห้าหกนะครับเอา
เก้าหกแล้วก็ห้าหก ได้แล้วเพิ่นว่า
อืม
อือฮึ สำหรับตัวเลขใครเข้ามาเห็นแคปหน้าจอ
ครับ
สาธุเอาสาธุเอานะครับ
เด้อพี่น้องโชคมันสุขทุกคนนะคะ
สาธุสาธุสาธุทุกคนพิมพ์สาธุสาธุนะครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยว ต้องปรับกล้องตัวนี้หน่อย
นะ
อ่า
เน้นเน้นสามตัว
อ่า เน้นสามตัวเลยเก้าเจ็ดสี่
เก้าเจ็ดสี่
อ่า
อ่ะ
หันทางนี้ค่ะอาจารย์
อ่า นี่เอา
อ่ะนี่ครับ
เออนี่
อาจารย์ป้อม
เอานี่นะครับ
โชคแล้วครับผม
เก้า เก้าเจ็ดสี่เก้าหกกับห้าหกนะครับ
อืม อืมเอา อยากได้อยากได้ชุดไหมเจ้าแม่มนทาให้
อันนี้ให้บ่ อ๋ออยากได้ชุดใหม่
เด้อพี่น้อง
อยากได้ชุดใหม่แบบ
ครับ
เกิดว่าเลข
นี้
อืม
ออกตัวนี้จะขอให้เอฟ
ถ้าเลขออกตัวนี้ซื้อชุดใหม่เลยเด้อเอฟ
ซีหรือใครที่โชคดีให้ซื้อชุดใหม่มาให้ด้วย
ซีเด้อ ซื้อชุดใหม่มาให้นะครับ
เก้าเจ็ดสี่หกห้า
นะคะ
เก้าเจ็ดสี่
เอ้ย
เก้า
หก
อืม
หกแล้วก็ห้าหกนะครับ
เก้ากับ ห้าหก
ขอให้เอฟ
เก้าเจ็ดสี่หกเก้าห้าหกนะครับ
ซี โชคดีมีโชค
ครับ
อาจารย์ป้อมคอกับแม่ตะเคียนกลางน้ำเจ้าแม่มนทานะครับ
อยากได้ชุดใหม่อยากได้ชุดใหม่
อืม
ฉันอยู่กลางน้ำอยู่ถ้าท่านขึ้นมาเบิดท่านวางสัน
อยู่กลางน้ำ
ยังเหลืออีกอยู่
ยังเหลือเยอะ
อ่ายังเหลืออยู่ท่านขึ้นมา
พี่น้องเพิ่น
พี่น้องยังเหลือหลาย
บ่ทันได้ขึ้นมาเบิด
ครับ
อ๋อ ครับผม
อืมพี่น้องเพิ่นทันได้ขึ้นมาเบิด
อืม
ครับ
อืม
เมื่อนี้
อืม
เก้าเจ็ดสี่นะครับ
อืม
แล้วก็เก้าหกแล้วก็ห้าหก
อืม ครับ
อ่ะ
ไหนอาจารย์ป้อม
เก้าเจ็ดสี่
ไหนดูหน่อยอ๋อโอ้ตัว
อืม
อ่ะโอเคนะครับ
นี้เลย
เก้าเจ็ดสี่ห้าหกและห้าหกอย่าลืมไปกลับบนล่างด้วยนะคะเอฟ
ชัดเจน อืม เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่เก้าหกแล้วก็ห้าหกเนาะ
ซี
อ่า ครับเก้าเจ็ดสี่เก้าหกห้าหก ออกแน่นอน
ครับ
อยากได้ชุดใหม่ อยากได้ชุดใหม่อ๋ออยากได้ชุดใหม่แบบนี้
อืมอยากได้ชุดใหม่อ๋อ อ๋อได้ชุดนี้เอา
ไหนชุดไหน
ขอให้ถูกเด้อ
อยากได้ชุดสีนี้
ชุดสีไหน สีเขียวหรือสีทอง
เออ
อ๋อ สีนั้นก็ได้สีอ๋ออยากได้สีแดง
สีแดงสีแดง สีแดง เอาสีแดง
อยากได้สีแดง
อ๋อ เอาสีแดง
โอเคนะครับ
อยากได้สีแดง
เก้าเจ็ดสี่เก้าหกห้าหกนะคร
เอาเอาเอา
เก้าเจ็ดสี่ห้าหกห้าหกค่ะ
ับขอให้ท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม